ทุกคนในที่นี้รู้ใช่ไหมครับ ว่าการที่เราอยากจะเติบโต หรือมีผลลัพธ์ในหน้าที่การงาน ด้านการเงินหรือด้านความสัมพันธ์ หรือผลลัพธ์ที่คุณต้องการด้านอื่นๆ คุณจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ใช่ครับ ทุกคนรู้อยู่แก่ใจแล้วว่า เราจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แต่คำถามที่สำคัญที่ตามมาคือว่า แล้วเราจะเรียนรู้อะไรดีล่ะ นั่นคือคำถาม ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะเรื่องอะไร ให้คุณตั้งเป้าหมายก่อนว่า ในอนาคตคุณอยากจะเป็นอะไร หรือคุณจะต้องการทำอะไรเพิ่ม เพราะถ้าวันนี้คุณไม่มีเป้าหมาย หรือตัวคุณยังไม่ชัดเจนว่าคุณอยากจะเป็นอะไรหรืออยากทำอะไร และการที่เราเรียนทักษะต่างๆ โดยที่เราไม่มีเป้าหมาย นั้นจะทำให้เราเสียเวลาเสียทั้งเงิน และผลลัพธ์ที่เราจะต้องการก็จะล่าช้าต่อไป แต่วันนี้ผมจะให้สองทักษะขั้นต้นที่ทำให้คุณเติบโตแบบก้าวกระโดด ทักษะที่หนึ่ง การเรียนรู้ทักษะในอาชีพหลัก ถ้าวันนี้คุณไม่เรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับอาชีพของคุณ นั่นจะทำให้คุณเติบโตได้ยากครับ และคุณต้องรู้ครับว่าในอาชีพหลักของคุณ ทักษะอะไรเป็นทักษะที่สำคัญ ถ้าวันนี้คุณเป็นพนักงานประจำหรือเป็นมนุษย์เงินเดือน ทักษะอะไรที่สำคัญกับคุณบ้างครับ ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ เครื่องมือสื่อสาร หรือทักษะการใช้โปรแกรมต่างๆ ใช่หรือเปล่าครับ ทักษะการพูด ทักษะการสื่อสาร หรือคุณคิดว่าทักษะอะไรที่มันสำคัญครับ นั่นแหละครับ คุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวทักษะกับอาชีพของคุณ และทักษะที่สองที่ผมจะให้คุณเลยนะครับ นั่นคือทักษะการใช้ชีวิต หรือทักษะอื่นๆ ที่คุณคิดว่ามันสำคัญกับตัวคุณ ถ้าวันนี้คุณมีแต่ทักษะในเรื่องการทำงานนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่คุณจะเติบโตได้แค่เพียงด้านเดียวเท่านั้น นั่นก็คือด้านหน้าที่การงาน การที่เราจะมีผลลัพธ์ในชีวิต หรือทำให้เราประสบความสำเร็จ นั้นจะต้องมีทักษะอื่นๆ นอกจากทักษะด้านการงาน คุณเคยเห็นคนที่ประสบความสำเร็จ เขามีทักษะด้านเดียวหรือเปล่าครับ เปล่าเลยครับ คนประสบความสำเร็จ เขามีทักษะหลายด้านมากเลยครับ ทักษะการพูด ทักษะการโน้มน้าวจูงใจคน ทักษะการทำธุรกิจ ทักษะการลงทุน การหาลูกค้า ทักษะการรับมือกับอารมณ์ด้านลบต่างๆของตัวเอง คุณเห็นหรือเปล่าครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขามีทักษะมากกว่าหนึ่งทักษะ ตราบใดที่เรายังมีแค่เพียงทักษะเดียว นั้นจะทำให้ผลลัพธ์และการเติบโตของเราเติบโตได้ช้ากว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณอยากเติบโตแบบก้าวกระโดด คุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าในอนาคตคุณอยากจะเป็นใคร อยากจะเป็นอะไร และคุณก็เรียนรู้ทักษะที่สำคัญที่คุณจะต้องใช้ เช่น คุณอยากเป็นเซลล์ขายรถ ทักษะอะไรที่สำคัญของเซลล์ การขาย การพูด การต่อรองกับลูกค้า และคุณก็ลงมือทำอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ และการที่เราลงมือทำอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นจะทำให้ผลลัพธ์ของเราออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม วันนี้ใครจะนำสองทักษะนี้ไปปรับใช้พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ และผมขอฝากกดติดตาม กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับ องศาทางความคิด สวัสดีครับ